อยู่กับช่องพี่นารับซ่อมผ้านะคะ วันนี้จะเอาเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คือเนี่ยกางเกงตัวนี้นะคะ มันเป็นกางเกงยีนยืดเนี่ยยีนยืดกางเกงยีนยืดเวลาเราพับขาเย็บเนี่ยมันชอบมีปัญหาในการที่จะทำให้ปลายขาเนี่ยมันบานนะคะ มันบาน มันเป็นริ้วแล้วก็บานนะคะ บานกว่าปกติ เวลาเราพับเย็บเนี่ยทีนี้พี่นาก็เลยจะเอาเทคนิคและวิธีการเย็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆทดลองทำดูก่อนนะคะ ถ้าหากว่ามันดีเข้ามาคอมเมนต์ให้พี่นาฟังด้วยจะดีมากเลยเนาะเพราะว่าพี่นาทำคนเดียวเนี่ยพี่นาว่าดีหากเพื่อนๆเอาไปทำเนี่ยหากว่ามันดีก็เอามาคอมเมนต์บอกกัน จะได้รู้ว่ามันดีจริงอะไรประมาณนี้เนาะ เทคนิคมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็พับเย็บปกติตัวนี้ปลายขาเนี่ยมันลุ่ยมาลูกค้าก็ต้องการที่จะ เย็บเก็บให้มันเรียบร้อยนะคะ เราก็เลยจะ พับเย็บนะคะพับเย็บหนึ่งครั้งแบบนี้พับปกตินี่เลยนะ พับปกตินะคะ เราจะเริ่มจากตะเข็บใต้ขา แล้วเราก็คว่ำนะคะ คว่ำลงแล้วเราก็เย็บทางด้านถูกนะคะ เทคนิคของพี่นาก็คือเย็บทางด้านถูกของผ้า ปกติเราจะพับแล้วเราก็เย็บด้านในแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเย็บด้านในแบบนี้ริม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 แต่ตัวนี้เป็นผ้ายืด ที่พี่นาลองทำหลายครั้งเนี่ยมันโอเคนะคะ ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆเนาะแล้วก็คว่ำเลยเย็บเลยนะ ผ้ายืดเนี่ยเวลาเย็บเนี่ยมันชอบมีปัญหาพอเราเย็บเสร็จเนี่ยปลายขาไอ้ตรงส่วนที่เราเย็บเนี่ยมันจะชอบบานออกเนี่ยเราก็เย็บไปปกตินี่เลยนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าพี่นารู้ได้ยังไงเนาะว่าข้างล่างเนี่ยมันติดหรือไม่ติด แต่ใช้สัมผัสนะคะ ใช้สัมผัสเอาเนี่ยมันจะมีนูนขึ้นมาแบบนี้เราก็ใช้มือสัมผัสเอา คิดว่าเพื่อนๆทุกท่านต้องทำได้นะคะ ดูแล้วต้องทำได้ เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไร มือใหม่ก็ทำได้นะ ถ้าหากว่ามันทำแล้วโอเคสวยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อย ว่าลองทำแล้วนะสวยจริงอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเทคนิคนิดเดียวมันก็ทำให้งานดีสวยขึ้นมาได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเย็บแบบเดิมแบบเดิมตลอดเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาไอ้ความ ยืดของผ้ายีนนะทำให้ขาบานอะ เราใช้มือสัมผัสเอาเนี่ย ในขณะที่เราเย็บนะคะ เราจะผลักผ้าเข้าไปในตีนผีในจักรนะคะ เพราะว่า ตีนผีเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ถีบมาหาตัวเรา มันจะทำให้ปลายขาริ้วนะริ้วบิด เวลาเราจบงานเราไม่ต้องไปย้ำนะคะ แต่เราเดินมาให้ยาวๆแบบนี้ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าช่วงเนี้ยนะช่วงนี้กับตรงที่เราเย็บนะคะเขาจะมีความแบบเท่ากันนะเท่ากันแบบลงมองลงไปเนี่ยมันจะเท่ากันมันจะไม่มีบานออกมานะมันอาจจะมีมันก็นิดหน่อยนะมันจะไม่บานเหมือนปกติที่เราเย็บด้านในแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตะเข็บด้านในนะคะตะเข็บด้านในที่ เพื่อนๆดูว่ามันจะติดหรือไม่ติดที่พี่นาบอกนะคะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเย็บผ้ายีนยืดไม่ให้มันหยานมันยืดนะก็มีเท่านี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็กดแชร์กดติดตามกดไลค์แล้วแต่สะดวกเลยนะคะเนี่ยคลิปทุกคลิปนะคะสามารถแชร์เก็บไว้ได้ จะได้ให้เพื่อนๆรู้กันเนาะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาชมจนจบนะคะไปแล้วจ้า